大家好，我们是 Nextide NT1。
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะครับที่สนับสนุนพวกเรามาอย่างต่อเนื่องครับ
Thank you to all the fans around the world for your continued support.
我们将要带着出道首秀舞台登上 Waterbomb 海南站，
和大家一起在海岛的风中分享我们的喜悦吧。
同时，也衷心感谢本次活动的独家冠名兰蔻的大力支持。
4月12日到13日，Waterbomb 海南站，来和我们一起打水仗吧！
海口见。
สวัสดีค่ะทุกคน แบมแบมและน้องๆ Nextide ทั้ง 7 คนไปออกงานร่วมกันที่งาน Waterbomb ไห่หนาน 2025 งานสงครามน้ำบวกปาร์ตี้คอนเสิร์ตที่รวมเอาศิลปินระดับอินเตอร์จากหลายประเทศมาระเบิดความมันแบบจัดเต็ม เวทีสุดอลังการสาดน้ำกันกระจาย มีปืนฉีดน้ำ 360 องศาด้วย บูธน้ำใส่ผู้ชมได้เปียกกันทั่วหน้า งานนี้ถือว่าน้องๆวง Nextide ได้ออกงานครั้งแรกอย่างเป็นทางการที่ประเทศจีน ถือเป็นก้าวสำคัญในการเปิดตัวสู่ตลาดจีนของน้องๆเลย Nextide ได้เป็นวงเปิดเวทีในช่วงบ่าย 7 หนุ่มหน้าใหม่จากรายการช่วงเอเชียเดินขึ้นเวทีพร้อมเสียงกรี๊ดถล่มทลาย มาในเพลงเดบิวต์จังหวะสนุกพร้อมท่าเต้นเท่ๆที่ซ้อมมาแบบเป๊ะไม่มีพลาด มีช่วงแนะนำตัวทีละคนด้วย เรียกเสียงกรี๊ดได้รัวๆเลย พูดกันทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีนได้ feel อินเตอร์มาก ปิดด้วยการโปรยน้ำลงเวที สร้างโมเมนต์สุดสดชื่น ส่วนช่วงหัวค่ำจะเป็นเวลาของแบมแบมค่ะ แบมแบม GOT7ได้รับเชิญให้เป็นหนึ่งในศิลปินหลักของงาน เสียงเบสมาเต็มและแบมแบมก็เดินออกมาด้วยรอยยิ้มแบบเต็มร้อย โชว์ด้วยเพลงฮิตอย่าง Ribbon Sour and Sweet Dance ไฟลุกเลย ระหว่างโชว์มีโมเมนต์ทักทายแฟนๆด้วย แล้วก็พูดถึงหม้อไฟกบที่เพิ่งกินไป น่ารักสุดๆ แบมแบมบอกว่าเมื่อวานผมได้กินตีนไก่แล้วก็กินหม้อไฟ เป็นหม้อไฟอันนี้หม้อไฟกบอร่อยที่สุดเลยทำเอาแฟนๆแซวเลยว่าแบมแบมมาจีนทีไรกินหม้อไฟทุกที ในช่วงท้ายแบมแบมมีการโชว์เต้นเพลง Hard Carry ของ GOT7 ด้วย เรียกเสียงกรี๊ดกระหึ่มทั้งงาน อากาเซ่ฟินสลบ แฟนๆ คิดว่าโชว์จบแล้ว แต่ไม่เลย แบมแบมเรียกน้องๆ Nextide กลับขึ้นมาเซอร์ไพรส์อีกครั้งในช่วง encore ขึ้นมาสาดน้ำกัน มาเต้นแล้วก็สนุกด้วยกันอย่างเต็มที่ แบมแบมยังได้พูดถึงน้องๆ ด้วยความภาคภูมิใจ แล้วก็ให้กำลังใจอย่างอบอุ่น เขาชื่นชมในความสามารถของน้องๆ ที่เพิ่งเดบิวต์ก็มีโอกาสได้ขึ้นแสดงในงานใหญ่ระดับนานาชาติทันที แบมแบมกล่าวว่า ผมภูมิใจในตัวพวกเขามาก ดีใจที่พวกเขาได้เริ่มต้นตรงนี้ และอยากให้ทุกคนช่วยสนับสนุนวง Nextide ด้วย และโมเมนต์ดีๆ แบบนี้ ผู้ใช้เสี่ยวหงซูชื่อว่าโบโล ถึงกับได้โพสต์ขอบคุณแบมแบมที่พาน้องๆวง Nextide ไปร่วมสนุกด้วย พร้อมแสดงความดีใจแบบเซอร์ไพรส์ที่น้องๆวง Nextide ได้ขึ้นโชว์อีกรอบพร้อมแบมแบมทำให้บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยพลังและความสดใหม่ และงาน Waterbomb ไห่หนาน 2025 ก็จบลงด้วยความสุขที่ล้นเต็มอก พร้อมกับกระแสในโซเชียลที่ผู้คนพูดถึงงานนี้หนักมาก คลิปสุดมันในงานขึ้นเทรนด์โซเชียลทันที ทั้งเว่ยป๋อ ทวิตเตอร์ ติ๊กต็อก เสี่ยวหงซู โดยเฉพาะในประเทศจีน คนจีนชอบโชว์ของแบมแบมแล้วก็วง Nextide กันมากเลย ทั้งโพสต์ทั้งคอมเมนต์จัดเต็ม เราก็ไปดูกันว่าพวกเขาแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ว่ายังไงบ้าง คนแรกก็บอกว่า ฉันอยู่แถวแรกทางซ้ายมือ เมื่อวานแบมแบมอยู่ใกล้ฉันสุดๆ ฉันร้องไห้หนักมากจนไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เลย แต่เหมือนจะมีคนถ่ายรูปฉันไว้ได้อยู่นะ มีใครส่งให้ฉันได้บ้างไหม คนต่อไปก็พูดถึงช่วงที่แบมแบมแนะนำน้องๆ Nextide นะคะ ขอบคุณนะแบมแบม ขอบคุณนะคุณครูแบมแบม ขอบคุณนะ mentor แบมแบม คนต่อไปนะคะ คุณครูแบมแบมใจดีมากเลย ขอบคุณคุณครูแบมแบมที่นำน้องๆ Nextide มาเล่นด้วยช่วงท้ายนะ เม้นต่อไป เด็กน้อยแบมแบมคนนั้นเติบโตแล้ว ตอนนี้เขาได้กลายเป็นคุณครูแล้ว แล้วก็มีนักเรียนอีก7คนยืนอยู่ข้างๆเขา คนต่อไปก็พูดถึงตอนที่แบมแบมถือขวดน้ำไล่สาดใส่หูเย่เถานะคะ ตอนที่แบมแบมหยิบน้ำขึ้นมา ฉันก็เดาแล้วว่าเขาต้องเอาไปสาดใส่หูเย่เถาแน่ๆ ก็แน่ล่ะ เขาต้องสาดใส่เจ้าตัวแสบอยู่แล้ว คนต่อไปนะคะ ฉันรู้สึกว่าอุปกรณ์หน้างานไม่ค่อยดีเลย แต่ก็ไม่กระทบต่อความหล่อของแบมแบมหรอก แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าเสียงใน in-ear ของเขามัน delay น่ะ เม้นต่อไป วันนี้ฉันมีความสุขมากเลย ฉันได้เจอกับอากาเซ่หลายคนด้วย แต่โทรศัพท์ของฉันเปียกน้ำ วิดีโอที่ถ่ายเอาไว้เสียหายหมดเลย คนต่อไปก็บอกว่า น่ารักอ่ะ จนถึงตอนนี้ฉันยังนั่งไล่ดูวิดีโออยู่เลย หน้างานคือเสียงกรี๊ดดังมาก และทุกคนก็เก่งมากๆ เม้นต่อไป คนที่ใส่กางเกงขาสั้นร้องเพลงได้ดีมากเลย ฉันชอบเสียงของเขานะ แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า คนนั้นคือไทโอ ไทโอเป็นนักร้องที่เก่งมากเลย เขาเป็นนักร้องหลักของวง แถมเขายังเต้นเก่งแล้วก็แรปเก่งอีกด้วย แล้วพอมีคนเริ่มชมไทโอ แม่จีนก็แห่มาแปะรูปขายลูกชายใหญ่เลย ขายเก่งเวอร์ คนต่อไป คนที่สีผมอ่อนๆเต้นอยู่ตรงกลางอ่ะ ลูกชายฉันเอง แล้วก็มีคนแห่มาตอบกลับเป็นสิบๆคนเลยนะคะ เขาบอกว่าคนนั้นคือดอน เป็นลูกชายฉันเหมือนกัน เม้นต่อไป ไทโอน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วร้องเพลงเสียงสูงได้ขนาดนั้นเลยเหรอ คนต่อไปนะคะ ดอนของฉันได้เต้นอยู่ตรงกลาง แชมป์ฮิปฮอปโลก หล่อและน่ารักมากเลย คุ้มค่าจริงๆกับที่ทุ่มโหวตให้ คนต่อไปก็บอกว่าทั้ง7คนเป็นลูกๆของฉันทั้งนั้นแหละ แต่ baby ไทโอของฉันน่ารักมาก ถือไมโครโฟนใส่เสื้อสีฟ้าอ่อนกับกางเกงขาสั้น เขาเป็นนักร้องคนเดียวของวงเลยนะ พวกคุณสนุกกับเพลงไหม ช่วยมาตอบว่าชอบกันทีนะ เม้นต่อไป เป็นไปตามที่คาดไว้ ฉันชอบนักร้องนำนะ ฉันได้ยินแต่เสียงไทโอตลอดทั้งรายการ เจ้าเด็กน้อยร้องเพลงอย่างมีความสุขมากเลย คนต่อไปนะคะ ดอนสุดยอดมากจริงๆ สมควรแล้วที่ได้เต้นเป็นตำแหน่ง center แต่เหมือนฉันจะได้ยินแฟนคลับผู้ชายกรี๊ดด้วย ใช่ไหมนะ คนต่อไปนะคะ ดูโชว์ของ Nextide แล้วน้ำตาจะไหล พวกเขาดีเกินคาดจริงๆ ฉันเชื่อเลยว่าพวกเขาจะดังได้อีกไกลแน่นอน คนต่อไปก็บอกว่าแบมแบมกับ Nextide อยู่บนเวทีเดียวกันเหรอ เหมือนดูหนังฮีโร่แบบ crossover เลย ฉันให้แบมแบมเป็นเจ้าชายแห่งเวที Waterbomb ปีนี้นะ สะกดทุกสายตา คนต่อไป ตอนแบมแบมพูดจีนนี่เอาใจฉันไปเลย และฉันก็ตลกมากตอนที่เขาบอกว่าชอบกินหม้อไฟกบอะ เม้นต่อไปนะคะ แบมแบมสื่อสารกับคนดูเป็นภาษาจีนได้น่ารักมากเลย แถมตลกอีกต่างหาก ตอนแบมแบมโพสท่าช่วงท้ายอ่ะ คนดูทั้งลานระเบิดเสียงกรี๊ดลั่นเลย คนต่อไป ตอนที่แบมแบมเรียกเน็กไทออกมาขึ้นเวทีพร้อมกัน ฉันน้ำตาจะไหล ทุกคนตะโกนชื่อแบมแบมกับเน็กไทออกมาพร้อมกัน เป็นโมเมนต์ที่ตราตรึงมากๆ คนต่อไปก็บอกว่า การที่แบมแบมเรียกเน็กไทออกมาร่วมโชว์ มันไม่ใช่แค่การโชว์ แต่มันคือการบอกว่าฉันอยู่ตรงนี้กับพวกนาย คนต่อไป เน็กไทไม่ใช่แค่หน้าใหม่ธรรมดานะเนี่ย พวกเขาคือไอดอลในอนาคตแบบแท้จริง ขนาดเวทีลื่นๆยังร้องยังเต้นแบบไม่มีพลาดเลย ทุกคนคือมืออาชีพสุดๆ คนต่อไป โชว์นี้ไม่ได้แค่สนุกนะ แต่ทำให้เห็นแล้วว่าศิลปินรุ่นใหม่เขาก็พร้อมขึ้นเวทีใหญ่แล้วจริงๆ จากรายการสู่เวทีจริง เน็กไทเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดมาก คนสุดท้ายก็บอกว่า นี่คือทีมเวิร์คที่ลงตัวสุดๆ ทั้งรุ่นพี่และรุ่นน้องโชว์พลังกันเต็มร้อย ยิ่งดูฉันก็ยิ่งมั่นใจว่าเน็กไทไปได้ไกลแน่นอน มีของกันทุกคนเลย เป็นยังไงบ้างคะกับคอมเมนต์ของบรรดาแฟนๆจีนที่มีต่อแบมแบมและเน็กไทที่ได้ขึ้นแสดงบนเวที Waterbomb ไหหนาน 2025 สาดน้ำไม่ยั้งเสียงกรี๊ดกระหึ่ม แสดงพลังของศิลปินแบบเกินร้อย และถือเป็นการเปิดตัวบอยแบนด์น้องใหม่อย่างเน็กไทได้อย่างสวยงาม ถึงจะมีปัญหาเรื่อง in-ear ที่อาจจะจัดการพลาดไปบ้าง แต่ก็ไม่สามารถหยุดความเจ๋งของโชว์นี้ได้นะ และทุกคนล่ะคะ รู้สึกยังไงกับโชว์ของแบมแบมและน้องๆวงเน็กไทบ้างคอมเมนต์บอกกันให้รู้หน่อยนะคะ ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่ Topic หน้า สวัสดีจ้า